สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับศาสตร์โยคะง่ายๆ ที่คุณก็สามารถฝึกเองได้ที่บ้าน วันนี้เราจะมาพูดกันถึงเรื่องโรคแผลในกระเพาะอาหาร แผลในกระเพาะอาหารมักจะเกิดจากการเรื้อรังของการเป็นโรคกระเพาะในระยะยาว เราสามารถใช้ท่าโยคะ ฝึกเพื่อเป็นการป้องกันในระยะยาวได้ ท่านี้นะคะจะช่วยปรับ สมดุลของระบบย่อยอาหารให้ดีขึ้น ปรับความอยากอาหารให้ลดลง ปรับกรดเกลือในกระเพาะ ให้อยู่ในภาวะที่สมดุล มาเริ่มฝึกกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะยืนขึ้น แยกสองเท้าเราออกกว้าง ปรับปลายเท้าซ้ายเปิดออกทางซ้าย ปลายเท้าขวาเราชี้ตรงไปด้านหน้า และสังเกตตัวเราเอง ให้ส้นเท้าสองข้างเราอยู่ในแนวเดียวกัน และปลายเท้าเปิดให้ได้ฉาก ท่าแรก ตรีโกณาสนะ สองแขนกางออก หายใจเข้า หายใจออก ยืดมือซ้าย ให้ไกลเลยเท้า เปิดสีข้างขวา เมื่อไกลได้สุดแล้ว ลดมือซ้ายวางลง หายใจเข้า หายใจออกยกมือขวา บิดหน้าขึ้นช้าๆ มองตามมือขวา กำหนดลมหายใจลึกๆ ยาวๆ ถ้าผู้ฝึกทำได้ดี พยายามเก็บสะโพกเรามาด้านหน้า เมื่อค้างท่าได้แล้ว ดึงตัวขึ้นช้าๆ กลับมาที่เดิม แล้วกางแขนอีกครั้ง หายใจเข้า หายใจออก บิด ไปทางซ้าย ลดมือขวา วางลงข้างเท้า หายใจเข้า หายใจออกบิดเอว เปิดอกช้าๆ เปิดไหล่ขึ้นไป บิดหน้าขึ้นไป ยกมือซ้าย ตามองผ่านหุ้นไหล่ เห็นปลายนิ้วมือ ยืดอกให้มาก เมื่ออยู่ในท่านี้ จะทำให้เกิดการบีบ ปรับระบบภายในช่องท้อง ต่อมน้ำเหลืองภายในช่องท้อง ให้ทำงานเป็นปกติ เป็นการรักษาแผลในกระเพาะอาหาร แล้วลดหน้าลง มองด้านล่างก่อน ค่อยๆดึงตัวขึ้นมาเข่าสองข้างยังตรงหันหน้ากลับมาด้านหน้าแล้วกางแขนหายใจเข้า หายใจออก ลดมือลง เปลี่ยนข้างนะคะปรับเท้าซ้ายเราตรงไปด้านหน้าและปรับเท้าขวาเราเปิดออกทางขวาเหมือนเดิมปลายเท้าให้ได้ฉากส้นเท้าปรับตรงกัน เริ่มค่ะ สองแขนกางออก หายใจเข้า หายใจออกยืดมือขวาไปให้มาก ดึงสะโพกเราไปทางซ้าย เปิดสีข้างให้รู้สึกเราตึง ด้านซ้าย เมื่อไกลสุดแล้ว ลดมือขวาลงวางต่ำที่สุดของเรา เข้า ออกยกมือซ้ายบิดหน้าช้าๆมองปลายนิ้วมือตัวเอง กำหนดลมหายใจลึกๆ ออกยาวๆแล้วดึงตัวขึ้นมา ช้าๆสองแขนกางอีกครั้งหายใจเข้า ออกบิดไปทางขวาเข้าสู่ท่าปริวิถาตรีโกณาสนะ ลดมือซ้ายวางลงข้างเท้าขวา สองเข่าเหยียดตรง บิดเอวขึ้นช้าๆเปิดอกขึ้นช้าๆบิดหน้าไป หายใจไว้ลึกๆหายใจออกยาวๆ แล้วหันหน้ากลับช้าๆมองที่พื้น ค่อยๆดึงตัวขึ้นมาหันหน้ากลับกางสองแขนหายใจเข้า หายใจออกลดมือลง เก็บเท้านะคะขยับสองเท้าเข้ามา ค่ะแล้วมาต่อกันอีกท่าที่สองเริ่มฝึกกันเลยนะคะ นั่งพับเท้าซ้ายนะคะไปทางซ้าย ยกเท้าขวาเราขึ้นมาวางบนหน้าตักซ้าย ถ้าใครรู้สึกตึงมากเข่าขวาเราลอยให้ลดเท้าลงกลับวางที่เดิม แต่ถ้าใครทำได้ดีวางบนหน้าตักซ้าย ยืดหลังตรงเก็บเท้าซ้ายเรานะคะชิดสะโพก สองแขน กางออก หายใจเข้า หายใจออกบิดไปช้าๆทางขวา ลดมือซ้ายลงวางที่หน้าขาขวา เปิดไหล่ขวาไปเอามือขวา บิดจับเจอปลายเท้าด้านหน้า ถ้าจับไม่ถึงใช้มือไพล่หลังได้ไม่เป็นไร เมื่อทำได้เต็มที่ของเราแล้วยืดหลังตรงขึ้นค่ะ หายใจเข้า หายใจออกบิดเอว บิดหน้า บิดไหล่ ตามองข้ามหัวไหล่ไปด้านหลัง กำหนดลมหายใจลึกๆยาวๆแล้วหันหน้ากลับมาด้านหน้า หายใจเข้ากางสองแขน หายใจออกลดมือลง แล้วลดเท้าขวาลงนะคะเปลี่ยนข้างปรับเท้าซ้ายเก็บเข้ามาก่อน เปิดเท้าขวาไปทางขวา เก็บเท้าขวาชิดสะโพกแล้วยกเท้าซ้ายขึ้นวางบนหน้าตักขวา เหมือนเดิมค่ะ สองแขนกางออกหายใจเข้า หายใจออกบิดไปช้าๆทางซ้ายมือขวาวางลงหน้าขา มือซ้ายเปิดไหล่ไปไพล่หลังแล้วจับเจอเท้าได้จับ หลังตรงยืดขึ้น เข้าลึกๆออกยาวๆบิด มองข้ามหัวไหล่ ค้างอยู่ในท่านี้สามลมหายใจต่อเนื่อง ท่านี้ช่วยรักษาแผลในกระเพาะอาหารได้ดีลดการหลั่งกรดในกระเพาะ และยังรักษาโรคลำไส้แปรปรวน แล้วแกะสองมือออกหันหน้ากลับช้าๆกางสองแขนหายใจเข้า หายใจออก ลดมือลง แล้วคลายเท้าซ้ายวางลง เรียบร้อยค่ะสำหรับท่าง่ายๆนะคะสำหรับผู้ที่มีปัญหาแผลในกระเพาะอาหารอย่าลืมนะคะว่าโยคะ ไม่ใช่ยารักษาโยคะเป็นศาสตร์ป้องกันเชิงระยะยาวเพราะฉะนั้นผู้ฝึกควรฝึกอย่างต่อเนื่องเราจะได้ลืมป่วยนามัสเต
เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมกับหลากหลายวิธีการนะคะในการบรรเทาอาการแผลในกระเพาะอาหารที่รายการของเรานำมาฝากคุณผู้ชมหวังว่าจะนำไปปรับใช้กันนะคะเพื่อคุณจะได้มีสุขภาพที่ดีจนลืมป่วยค่ะอย่าลืมกลับมาติดตามรายการลืมป่วยได้ใหม่นะคะทางสถานีวิทยุโทรทัศน์รัฐสภาค่ะและอีกสองช่องทางทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ที วี พาร์ลาเมนต์ ดอท เน็ต หรือว่าสามารถเข้าไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชันผ่านทางสมาร์ทโฟนของคุณใช้ได้ทั้งระบบ Android และ iOS นะคะ search ไปเลยค่ะที่ ที พี Channel เพียงเท่านี้ก็สามารถติดตามรายการดีๆได้แล้วล่ะค่ะวันนี้นะคะเวลาของรายการลืมป่วยหมดลงแล้วนะคะอย่าลืมกลับมาติดตามกันได้ใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
เพียงคุณศึกษา จากภูมิปัญญามากมาย คุณเองก็ทำได้ ดูแลรักษาโรคภัยจะหายคลายลืมป่วย จะหายคลายลืมป่วย